จริงๆคือผมดูแล้วผมรู้สึกว่าแหมเป็นไปได้นะจ๊ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับฝากเคาะหน้าจอฝากกดแชร์อะไรนะครับนะเพราะส่วนมาก ก่อนที่ของจะเข้ามาเนี่ยมันจะมีคนติดต่อมาก่อนถูกต้องไหมว่าอยู่บ้านหรือเปล่าถ้าไม่อยู่เราก็จะให้ฝากไว้ อ่าไว้หน้าบ้านบ้างไว้ตามเพื่อนมงเพื่อนบ้านบ้างสังเกตได้ป่ะนะแต่คราวนี้มันมีการตีกลับนะแต่ที่แพรรี่พูดก็ก็ถูกต้องนะก็ต้องแบบทำความเข้าใจก่อนว่าเขาอาจจะแบบเอ่อทำแปะไว้ ให้มันเห็นชัดนู่นนี่นั่นเพราะว่าของมันตีกลับมาจริงก็ต้องทำความเข้าใจได้แต่คนนี่นะจำไว้นะ ของราคาเป็นพัน นะหรือราคาเป็นร้อยหลายร้อยเนี่ยไม่ต้องอะไรมากเลย ร้อยกว่าบาทกูก็รอนะ รอนะมึงนะกองตีกลับไม่เรียบร้อยขนาดนั้น <laughs> อย่าสิเขาก็อาจจะแบบขนส่งในประเทศไทยมันก็มีขนส่งหลายขนส่งที่มันค่อยๆนี่ค่ะดูแลอย่างดีไม่มีโยนค่ะบอกมีโยนค่ะขนส่งไม่มีโยนค่ะ มันก็มี จริงเหรอ นะสภาพกล่องทุกกล่องที่มาที่บ้านผมเนี่ยนะแม่งเหมือนผ่านสงครามมาทั้งนั้นนะขนาดไม่ตีกลับกล่อง <laughs> คุณเดียเป็นยังไงครับเมื่อวานนี้สงสารข่าวปวดขาปวดขาอยู่เลยนะทายาแล้วนะครับแต่ก็ยังปวดอยู่อ้าวมาที่โหนกระแสต่อฉะนั้นคือณวันนี้นะครับมีหลายเรื่องหลายอย่างที่มันถูกกระจ่างขึ้นนะครับพี่ณวัฒน์เองวันนี้ที่มาออกรายการก็ชัดเจนนะ มันเป็นเรื่องความรู้สึกที่ต้องตอบโจทย์ก่อนว่าคำว่ารู้สึกว่าดูถูก คนซื้อเนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะ คิดว่าคนซื้อเนี่ยซื้อเพราะความโลภแต่จริงคุณต้องเข้าใจนะบางคนเขาไม่ได้ซื้อด้วยความโลภเขาซื้อเพราะเขาอุดหนุนคุณ ห้าหกพันเหลือสามร้อยแปดสิบแปด ถ้าถามเดียเดียไม่ซื้อ เดียไม่ซื้อจ้ะไม่ซื้อเพราะอะไรเพราะกูไม่เชื่อ ไม่เชื่อ แต่ถ้าทำได้ ของนั้นต้องมีแค่ประมาณไม่เกินสามชิ้น เพราะเป็นการคืนกำไร สามชิ้นอันนี้ทำได้ผมเชื่อแต่จะเป็นร้อยๆผมไม่เชื่อหรอก มันมีประเภทหนึ่งนะ ไอ้ประเภทนี้น่ากลัว นะก็คือ บอกจริง ลงจริงแต่จริงมันไม่ใช่เรื่องจริง อันนี้คือน่ากลัวมากเลยนะ ถ้าแบบถ้ารวยนะสามชิ้นอะกระจอก กระจอกเลยให้ไปเลย แต่ถ้าเกิดจะแบบโอ้โหเป็นร้อยๆว่ามันมันก็เยอะไปเปล่าวะ มันก็เยอะไปอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะนะซื้อกะปิแถมเคยเคยแท้ <laughs> แฮร์รี่นะพี่ณวัฒน์ไม่ก็จี้นะ อ่าเป็นกะปินะกะปิ นะไม่ใช่กะปิปลอมเป็นกะปิเคยแท้มันก็ปลอมเหรอวะ <laughs> หมายถึงเคยตัวเคยเข้าใจไหมนะหายดีแล้วยังไม่หายดีเลยครับนะพี่สาวทิ้งแล้วผมจะบอกให้ พี่สาวอยู่เป็น พี่สาวเนี่ยนะถ้าไม่รีดไม่คันนะไม่กล้าพูดหรอก ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยค่ะ มันจะเป็นนั่นยังไงครับพี่หนุ่มแต่ที่ฟังมานะเบอร์ ก็ให้ไป นะทั้งพี่เดชานะพี่เอ๋ไพศาลนะโทรหาติดต่ออาจารย์ออสว่าให้เบอร์ได้ไหมแม่ ไม่รู้จักเนอะแต่ดูแลนะดูดูแลนะดูนะคะคนไม่รู้จักอ่ะถ้าถามผมนะฮัลโหลอ๋อจ่าว่า เอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องถามก่อนอืมไม่แน่ใจนะพี่ไม่แน่ใจนะวางหูนะ กูวางหูนะเพราะอะไรไม่ใช่เรื่องของกูนะแต่เนี่ย นะ พี่เคยไปออกรายการมาแล้วถ้าหนูแบบสะอาดหนูขาวหนูก็ไม่ต้องกลัว <laughs> นี่แหละ พี่สาวลากไปตายคาเวทีไม่เหรอ ตลอดสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยพี่สาวจ๋าคุณพี่สาวขา เขาตายเพราะคุณหรือเปล่าจะไม่รู้เลยเนี่ยอยากรู้จังแบ็คพี่หนุ่มคือแบ็คที่พี่หนุ่มพูดคือใครเหรอ แม่อ่อนอย่าให้กูพูดเลยเดี๋ยวมีปัญหา <laughs> เดี๋ยวมีปัญหาพอเรื่องถึงตัวเสร็จพี่สาวไม่อยู่แล้วค่ะขออนุญาตออกเดินทางอย่างด่วนนะคะพี่สาวบอกว่าเอาอะไรมาให้กูเนี่ยนะวัดโทรหากูเพื่อ <laughs> นะพอพูดไปพูดมา <laughs> คุณหนุ่มไม่เอาค่ะ นะป้าประตูน้ำเข้าสิงพี่สาวเลยป้าประตูน้ำเข้าสิงพี่สาวทันทีเป็นอะไรกันมากหรือเปล่าวะพออะไรไม่ดีไม่ก็ร้องไห้กันก่อนรีบร้องไปไหน โอ้ย แหม ตัวดีนะพี่สาวเนี่ยต้องขอบคุณพี่สาวนะเฮียนะกล้าเขามาออกโหนเนี่ยสี่วันนี่ไง สี่วันเนี่ยเพราะพี่สาวด้วยผมยังไม่รู้จริงๆนะ นะ พี่สาวเก่ง นะตัวเองยังเอาไม่รอดแถวบ้านเรียก ไม่เข้าท่า ฉายาอาม่าประตูผีนะ ใจเย็นใจเย็นเราจะไม่พูดถึงเขาโอเคไหม ทุกคนช่วยเคาะหน้าจอแล้วช่วยแชร์ไลฟ์ดีกว่าไหมดีไหมเราไม่พูดถึงเขาดีกว่านะเดี๋ยวงานจะมาที่กูโอเคไหม <laughs> ถ้าน้องนายผิดแจ้งตำรวจนะคะอย่าชวนไปโหน <laughs> พี่สาวทำให้ประตูน้ำเดือด <laughs> เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าเคาะหน้าจอแล้วแชร์ไลฟ์ให้กูนะครับกูว่าแล้วอย่าพูดถึงพี่เขาโอเคไหมนะความปลอดภัยของฉันนะถ้าพี่เดียวันหนึ่งหนูผิดอะไรพี่เดียฆ่าหนูได้เลยนะคะอย่าหนูไม่ออกโหนกระแสต้องพาพี่สาวไปวิ่งสุราษฎร์ <laughs> ฉ่ำมากเรื่องทองคือต้องทำความเข้าใจ มันเป็นบริบท นะครับที่มันจะสร้างบรรทัดฐานให้กับคนที่ค้าขายออนไลน์ นี่เรื่องจริงพี่ อันนี้เรื่องจริงมันเป็นบริบทนะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่บทเรียน แต่มันเป็นตัวอย่าง ซึ่งถ้าใครกำลังทำอยู่อันนี้มันสุ่มเสี่ยงเรื่องทองที่สุ่มเสี่ยงมากผมเห็นคนชิปหายเรื่องทองเนี่ยนะก็คือแอนนาชิปหายเรื่องกล่องสุ่มก็คือนาราขออนุญาตยกตัวอย่างนะเพราะมันคือเรื่องจริงฉะนั้นคืออะไรที่มันสุ่มเสี่ยงแบบนี้นะมันมันค่อนข้างที่จะลำบากนะอย่างสบู่อย่างที่พี่ณวัฒน์บอกอะสี่ก้อนร้อยสิบบาทเกยังกำไรเลยอะเข้าใจป่ะฉะนั้นเด็กกำลังจะบอกว่าณวันนี้ นะครับ ในการที่สคบเองเข้ามาเนี่ยมันจะดีมากในการควบคุม ถ้ามันควบคุมได้ทุกอย่างโอเค play safe หมดนะครับผมบอกเลยวันนี้เราจะอยู่กันพันคน เราจะอยู่กัน หนึ่งพัน คนแชร์เข้าไปนะวันนี้ฉ่ำมากมันมากนี่เรื่องจริงนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเรื่องราวเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาเป็น อี พี ที่สี่เว้ยมันเป็น อี พี ที่กำลังจะบอกว่าณวันนี้สิ่งที่บริษัทบริษัทนี้กระทำเนี่ยมันดูแปลก ดูแปลกจากอะไรดูแปลกจากงบ งบตลอดห้าปีสูงสุดนับเต็มที่แบบไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขสิบสี่ล้านบาทสิบสี่ล้านบาทซื้อกระเป๋าใบหนึ่งไม่ก็หมดเงินแล้ว ผมถามว่าณวันนี้ถ้าคุณมีรายได้สิบสี่ล้านคุณกล้าซื้อกระเป๋าใบละเก้าล้านป่ะ คุณกล้าซื้อไหมใบละเก้าล้าน ต่อไปคำนี้มันจะมาอีกแล้วอ้าวทำพิธีที่ฮ่องกงอ่ะโอเคกูไม่รู้ว่าทำจริงไม่จริงไม่รู้แต่ อินวอย อินวอยที่นำเข้ามาจากฮ่องกงอ่ะอยู่ไหนหรือนำเข้ามาจากที่อื่น อันนี้ไม่เคยอีกหนึ่งเรื่องที่น่ากลัวมาก เข้าใจป่ะ สวัสดีครับพี่โสภาครับนะคือหลายๆอย่างหลายๆเรื่องพอมาไปเป็นองค์ประกอบภาพรวมมันกลายเป็นว่า ทองไม่ปลอม แต่คนแม่งปลอมหรือเปล่า นะ นะฝากบอกพี่หนุ่มด้วยนะครับว่าไม่ต้องโฟนอินหาผมผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้จัก <laughs> โอ้ยแต่ละคนแม่งชิ่งกันชัยหมดเลยว่ะ กูก็ขอเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่เป็นแนวร่วมกับพวกพี่แล้วกันไม่ต้องโทรหานะไม่ต้องโทรหาผม <laughs> รถหรูสามสิบล้านกำลังจะเดินทางไปฮ่องกงเร็วๆนี้ไปเอามาเพิ่มเหรอพี่อ้อยสวัสดีครับไปเอามาเพิ่มใช่ไหมชื่อเจ้าของบริษัทเป็นชื่อสามีคนเดียวอันนี้แปลกมาก จะบอกว่าเมียคอยทำหน้าที่สนับสนุนแต่ผมเชื่อว่าณวันนี้ จะเป็นชื่อสามีคนเดียวผมไม่รู้หรอกคุณจะมีทะเบียนสมรสหรือเปล่าไม่รู้หรอกแต่การกระทำมันเป็นการกระทำร่วมในการสร้าง นะครับนะ มันรอดยากอะ่ะผมบอกเลยทองไม่ปลอมแต่น้ำหนักไม่ถึง <laughs> จะเนียบหนูไม่รู้จักเขาค่ะนะงานนี้จบไม่สวย น่าจะนะ นะน้องพลอยสวัสดีครับคือณวันนี้อ่ะมันมีพี่จำไว้นะอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตพี่แชร์ไปทีวันนี้เราจะอยู่พันคนเราจะต้องอยู่กันวันนี้พันคนฉันจะเอาพันคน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  <laughs> นะเหมือนเวลาเขาขายของอะ สังเกตป่ะเวลาเขาขายของถ้าพร้อมแล้วสามร้อยแปดสิบแปดบาทเย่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  มึงอะแม่ง เฉพาะลูกหาบมึงเนี่ยนะ เงินเดือนเท่าไหร่กูยังไม่รู้เลยเนี่ย บอกว่ามีค่าใช้จ่ายเงินเดือนเด็ก นะสามสี่แสนโอทีรวมเบ็ดเสร็จหกแสน แปลว่าไอ้สามสี่แสนถ้ามึงได้คนละหมื่นมึงมีประมาณสามสิบถึงสี่สิบคนเองนะ คำถามคือไอ้ที่ตะโกนกันมาเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเยอะเลย สุดยอดนะมึง นะพี่เอสวัสดีครับนะสุดยอดนะมึง บริษัทใหญ่โตมีเจ้าของโรงงานผลิตอาหารเสริมเอง มีพนักงานนี่คือเป็นพนักงานอะไรคะ แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นอยู่อาหารเสริมห้าโมงเย็นจนถึงแปดโมงเช้าอีกวันหนึ่ง อยู่ร้านทองเหรอ แค่นี้เอง แม่งโคตรง่ายเลย มันเป็นไปไม่ได้หรอก เข้าใจป่ะ ฉันคือณวันนี้ไอ้ที่บอกมีโรงงานโรงงานโรงงานเนี่ยโรงงานใคร ถ้าไม่ใช่ทำไงอีก เข้าข่ายพรบคอมหรือเปล่า สรรพากรนิ่งไหวหรอครับมาดูโหนอ๋อพี่จุ๊บแจงแบบนี้ครับวันนี้พี่อัจฉริยะไปที่สรรพากรแล้วครับพี่จุ๊บแจงสบายใจได้ครับ วันนี้อัจฉริยะไปเรียบร้อยนะครับพี่อัจนะครับไปร้องเรียนกับทางสรรพากรให้เข้ามาตรวจสอบเรียบร้อยเลยพี่นะครับส่วน อตอนเช้าเนี่ยนะครับก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับที่ปอทตอนนี้ที่จะเรียบร้อยอีกก็คือสี่โมงเย็น โอ้โหงานนี้ งานนี้เหลืออีกแค่ร้อยกว่าคนนะครับจะครบ หนึ่งพัน พอครบ หนึ่งพัน จะช่วยกันเย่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  <laughs> กระโดดไอ้เหี้ยเจ็บขาใช่ไหมแต่ก็อยากจะกระโดด <laughs> ปากไม่แดงแรงไม่มาทาปากทาปากทาปากแชร์ไป อืม มา ลงร้านกูไม่ทำแม่งแล้ว <laughs> ไม่ขายของแล้ววันนี้กูจะมาลุย อีกร้อยเดียวมาเราจะครบแล้วพี่เบียร์สวัสดีค่ะนะคือผมก็เลยจะบอกว่าณวันนั้นนะถ้าคุณหมอบและคุณยอมตั้งแต่ครั้งแรกทุกอย่างจะจบ บริบูรณ์ สิ่งเดียวที่ผมกล้าพูดว่าวันที่คุณอยู่ที่รายการโหนกระแสและคุณให้สามีคุณพูดอย่างเดียวและคุณไม่พูดแต่คุณมาสัมภาษณ์ข้างล่างแถวบ้านผมเขาเรียกว่าหัวหมอ หัวหมอ ไม่ถูกต้อง คุณคุณแสดงเจตจำนงในการขอโทษหรือความรับผิดชอบที่ไม่จริงอ่ะ อันนี้เรื่องจริงนะเว้ยผมรู้สึกแบบนั้นเอาเลยโหจะครบแล้วจะครบพันแล้วพวกเราช่วยกันแชร์หน่อยเร็วไปนะป่านนี้เดี๋ยวกันนะป่านนี้มันยังยักย้ายเงินสดไปไว้กับคืนโอ้ไม่ต้องกลัวพี่เขาตรวจสอบอยู่แล้วครับเขาระวังอยู่แล้วครับนะ นะพี่ระวังหายใจ <laughs> แหมเมื่อวานนี้วิ่งแปดรอบกูจะไม่เป็นไรเลย ถ้าวันนี้กูจะต้องมาตายเพราะคาไลท์เนี่ยกูก็ยอมเอาดินะเจ๊โหนบอกแชร์แล้วขอบคุณมากเจ๊โหนขานะอย่าเล่นกับระบบคำนี้ผมพูดตั้งแต่วันแรกพอเล่นกับระบบปัญหาเกิดนะครับผมจะบอกให้รายการโหนกระแสมันคือรายการที่กำลังเป็นสารสารหนึ่งเล็กๆถ้าวันนี้คุณไม่ชัวร์หรือคุณ ไม่เชื่อพี่สาวคุณอันนั้นช่วยไม่ได้ ผมช่วยไม่ได้เพราะอะไร เหตุมันอยู่ที่ตัวคุณณวันนี้ผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่ได้เสียหายอย่างเดียวเขาเสียความรู้สึกด้วย ความเสียหายของความรู้สึกเนี่ยมันมากกว่าเงินทองนะเว้ย งั้นคือไอ้ภาพที่เห็นคนไปยืนเขวี้ยงของหน้าร้านว่ากูไม่เอาเงินแล้วเนี่ยมันคือความเจ็บปวด มันคือความเสียใจที่เขามีให้กับคุณอันนี้แม่งของจริงรถหรูกระเป๋าแบรนด์เนมพันล้านนั่นแหละเอาเงินมาจากไหนในเมื่อตลอดห้าปีมีรายได้สิบสี่ล้านสรรพากรนี่ผมบอกเลยหลับตาทำไม่ยังผิดเลย ไม่ต้องเปิดตาดูด้วยกูบอกเลยแค่หลับตาทำก็จบแล้วพี่หนุ่มขึ้นเพราะว่าไปว่าทีมงานเขาอันนี้เรื่องจริงมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ทีมงานเขาไม่ได้มี สิ่งที่จะไปทำให้มันเสียหายไม่ทำให้เสียชื่อเสียงแต่ต้องการไปสังเกตการเกี่ยวกับเรื่องของ คดีที่มันต้องตาม ไปพูดกับเขาอย่างนั้นจบเลย จบเลยแล้วยิ่งมาปากดีข้างล่างด้วยนะจบเลยอยู่ในรายการไม่พูดอ่ะ เพราะอะไรอ่ะพี่สาวบอกหรือเปล่าว่าอย่าพูดเยอะอย่านู่นอย่านี่หรือเปล่าเข้าใจป่ะพี่หนุ่มจะเล่นกับใครข้อมูลเขาแน่นมากพี่หนุ่มเป็นคนที่ถ้าเกิดเขาเล่นแล้ว เขาจดจ่ออยู่กับตรงนี้เนี่ยนะ ฉะนั้นคือ ตั๊กนะ กับเบียร์เนี่ยไม่ได้แตกต่างกับเชื่อมจิตนะเว้ย ไม่ได้แตกต่างกับเชื่อมจิตเลยนะผมจะบอกให้พี่สาวตัดขาดแล้วค่ะตัดขาดสิรออะไรล่ะ ตอนนี้ลองโทรไปดิลองโทรหาดิ ตูด ตูดตูดพี่สาวมองโทรศัพท์ไงชิบหายแล้ว โทรมาทำไมเนี่ยโทรมาทำไมเนี่ย โทรอีกรอบหนึ่ง โทรอีกรอบหนึ่งโทรหาพี่สาว หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถจะติดต่อได้เพราะพี่สาวขออนุญาตชิ่งค่ะอยู่ไม่ได้แล้วค่ะบ๊ายบายค่ะขอให้โชคดี เป็นข้อความเสียง แม่งเป็นข้อความเสียงละ อยู่ไม่ได้แล้ว พี่สาวบอกว่าลาก่อนและลาขาดนะคะคราวนี้ก็ปัญหาอีกแล้วไม่รู้ว่าน้องสาวกับพี่สาวใครแม่งจะเข้าคุกก่อนกันนะคราวนี้ นะ ผมเป็นทนายตอนนี้นะกูบอกได้เลย มีทิ้งมีทางเดียวอะที่ทำได้ ขออนุญาตลางานสักสี่เดือน ลางานสี่เดือนอยู่ไม่ได้พันแล้ว นะบอกแล้ววันนี้มันต้องพันมันไม่พันไม่ได้หรอกนะคือตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณไม่ต้องกลัวนะครับผมเชื่อว่าเขากำลัง ดูการถ่ายเททั้งหมด เพราะว่าความชัดเจน ของรายได้กับทรัพย์สินที่มีมัน มันไม่สอดคล้องกันเอาพูดตรงๆเลยมันไม่สอดคล้องกัน นะพี่หนุ่มบอกมีแบ็คใหญ่ อ่ะโทรหาแบ็คโทรหาแบ็ค หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้เพราะว่าแบ็ครู้สึกว่างานนี้จะแรงเกินไปขออนุญาต bye bye น้องสาวก่อนนะ หมด นะตอนนี้ล่าสุดผมเห็นนะผมเห็นนะออกมานี่รู้สึกเป็นญาติธรรมหรือผมรู้เปล่าไม่รู้นะเป็นภาพที่อยู่ที่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาล นะครับตอนนี้ ไม่ไหวแล้วนะก็ต้องมีสองอย่างอะถ้าไม่ไปบวชก็ต้องป่วยก่อน นะครับ นะแต่จะบวชหรือจะป่วยไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าตอนนี้คือบริเวณหน้าเขาเรียกว่าอะไรหน้าอ่าร้านทองเนี่ยคนเยอะมากขอบพระคุณมากค่ะคนเยอะมากตอนนี้เยอะมาก น่าจะเป็นร้านทองร้านเดียวบนโลกนี้นะ ขอบคุณค่ะร้านทองร้านเดียวบนโลกนี้นะที่มีลูกค้าแน่นจริงๆแน่นมากนี่รอยจอนนี่ถ้าจอนนี่มันเข้ามาแต่เพราะว่าตอนนี้จอนนี่แฟมิลี่อยู่ที่หน้าร้านทอง นะครับแต่จอนนี่ยังไม่เข้ามาถ้าเข้ามานี่ไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวผมนั่นเลยเอาขึ้นเลยให้ดูบรรยากาศสดๆเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เป็นร้านทองร้านเดียวนะครับที่ไม่ได้มีคนมาซื้อครับมีคนมาขายคืน มีคนมาขายคืนนะครับเป็นร้านทองที่เหมือนโรงจำนำต้องเตรียมตังค์ไว้เป็นวันละสิบล้านเพื่อเอาตังค์คืนเขา พูดผิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอน วันนี้นะผมจะบอกให้นะ นะพี่สาวแสนดีคุณเพชรพันปีเนี่ยนะเขาชัดเจนนะในเมื่อกูไม่สามารถที่จะต่อกรได้ กูร้องไห้ก่อนดีกว่า กูดูคลิปอีเจประตูน้ำเยอะ กูการร้องไห้แม่งคือสิ่งที่ดีที่สุด อีมิหนุ่มแม่งดักเลยไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องร้องทำไม โอ้ยรีบร้อง กรรชัยรู้ไงจะมาแผนนี้นะครับ <laughs> พิธีกรสวัสดีนะรถเก้าคันร้อยกว่าล้านขายของห้าปีได้สิบกว่าล้านนะครับอาจจะเป็นมรดกเก่าแต่พี่ณวัฒน์บอกแล้วไง เอาอีกแล้วคนสุราษฎร์อีกแล้วสุราษฎร์สุราษฎร์สุราษฎร์ <laughs> สุราษฎร์ที่ของดีเยอะนะร้านทอง คุณภาพดีไม่ใช่เทพก็เยอะด้วยกู งงเขาชิบหายเลย นะเป็นอะไรกับสุราษฎร์ไม่รู้ชีวิตกูตอนเนี้ยตลอดเวลาประมาณห้าเดือนเนี่ยสุราษฎร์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 ทั้งนั้นนะเมืองร้อยเกาะของฉัน นะสุราษฎร์แรงใช่ไหมตอนนี้พี่จุ๊บแจง เมื่อวานก็เพิ่งกลับมาจากสุราษฎร์ธานีนะจริงๆเนี่ย กรรมติดจรวดของจริงคือผมจะบอกให้นะ เรื่องราวเหล่านี้นะพี่ มันเป็นเรื่องราวที่บางครั้งเนี่ย เรารู้สึกนะแต่เราก็ไม่เห็นว่าจะมีทางหน่วยงานราชการเนี่ยเข้าไปจัดการ นะครับจนมาเป็นข่าวเป็นเรื่องแบบเนี้ยนะมันก็เลยกลายเป็นว่า พอมันถูกเปิดมาเนี่ยแผลเนี่ยมันเป็นแผลเล็กๆก็จริงนะแต่พอเราเอามือไปจับไปจับไปจับแบบเนี้ยนะนะมันเริ่มใหญ่ขึ้นพี่ปุ๊มาบอกว่ากูไม่ได้สุราษฎร์เดียวกูไปภูเก็ต <laughs> เขาบอกเขาเป็นคนบ้าเงิน เรื่องบ้าเงินผมบอกเลยนะไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ถ้าเป็นคนชอบอวดเงินน่ะกูว่าแปลก เขาเรียกว่าปม นะอวดรวย นะผมชอบคำนี้นะ ผมชอบคำว่า อ่าเขาเรียกอะไรอะ อะไรบุญเลยนะที่แพรรี่พูดอะ เดี๋ยวก่อนนะผมเมื่อกี้ผมฟังอยู่ มันมีเสียงเคาะที่บ้านกำลังทำทำงานอยู่เขาเรียกอะไรนะ อะไรอะไรอะไร ก็อะไรวะบุญบุญอะไรสักอย่างมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน บุญอะไรวะ ฟอกบุญเออฟอกบุญ แม่งเป็นคำที่ตลกมากเลยนะ ฟอกบุญ เป็นคำที่พอเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าคำว่าคำว่าบุญน่ะแม่งดูแย่ไปเลยนะ แต่มันคือเรื่องจริงไง มันคือเรื่องจริงไง ผมก็เป็นคนทำบุญนะ แต่ผมอะเวลาผมไลฟ์สดอะผมจะเป็นคนที่ไลฟ์สดให้คนอื่นอะดูว่าเรามาทำบุญจริง นะ แล้วพี่สังเกตนะผมเป็นคนที่เวลาไลฟ์สดเรื่องทำบุญนะจะไม่มีการเอาไลฟ์สดเนี่ยไปลงคลิป ผมไม่เคยนะ เพราะผมรู้สึกว่าทำบุญเพื่อทำบุญ ทำบุญเสร็จก็จบไป อนุโมทนาบุญไม่ต้องเอาที่เราอัดอยู่ในการไลฟ์สดไปลงคลิปผมไม่ชอบ คือเรารู้อยู่แล้วไงว่าเรามาทำบุญฉันคือเรารู้ทุกคนที่อยู่ในไลฟ์เรารู้เราเป็นครอบครัวเล็กๆเราไม่ได้ใหญ่โต ให้เขาได้บุญแล้วเขามีความสุขคือจบแต่อย่างที่วินวัฒน์พูดอะจริงเพราะอะไรมันจะเป็นสคริปต์เลยเว้ยไปสคริปต์เลยใครทำอะไรตรงไหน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 ร่างมันเป็น นะมาทำบุญนะมึงถ่ายกันตั้งแต่ลงรถเลยเปิดประตูมาเป็นรถสปอร์ตเฟบ ลงมา วันนี้จะมาทำบุญเราจะมาร่วมสร้างบ้านให้น้องตอนเนี้ย พี่หนุ่มมาถามน้องแล้วไง เอาไหมน้องไม่รีบบอกเลยไม่เอาค่ะเอาเงินเจ็ดแสนไปช่วยคนเถอะค่ะอย่ามายุ่งกันหนูเลยค่ะหนูปอบแล้วหนูยอมค่ะเก็บทุกดอกแล้วบอกของแถม <laughs> ของแถมคือของไม่มีราคา ของแถมคือของที่มึงให้เพราะว่ามึงรัก เอฟ ซี ไม่ใช่ถึงเวลามึงเอาของแถมมาเป็นราคาหมด เป็นไงล่ะเขาเปิดเผยแล้วไง เห็นไหมเขาขายกันเห็นไหม ของแถมแถมไปเนี่ยไปหาเขาหมื่นกว่าบาทอะ เป็นผมนะ พูดตรงนะครับ ผมไม่เอาคืนนะ กูไม่เอาเงินคืนนะกูแจ้งความ กูดำเนินคดีจริงๆ ทัวร์ลงบ้านสองคือต้องบอกก่อนพี่เจี๊ยบไอ้น้องสองคนนี้มันเป็นน้องบ้านๆมากมันไม่รู้หรอกมันรู้อย่างเดียวว่ามันมาทำงาน มาจากนครสวรรค์พี่รู้เดียวว่ามาทำงานแต่ไม่รู้ว่าไปไหนพอมาถึงเสร็จเขาบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะลูกมันก็ทำตามไม่เฉยเพราะว่ามันคิดว่ามันได้ค่าจ้างที่มันมากกว่าเงินเดือนของคนบางคนทั้งเดือน เข้าใจป่ะมันก็ทำไปมันเป็นโอกาสของน้องมันแต่สุดท้ายต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันไม่รู้มันก็คือเด็กคนหนึ่งที่ผู้ใหญ่บอกให้ทำอ่ะพี่ เวลารับตังค์เขาแล้วเราก็เหมือนเป็นคนของเขานะเข้าใจป่ะน้องสองคนก็โดนอีกคนเซ็นสัญญาเจอพี่หนุ่มเข้าไปส่องไลฟ์ยกเลิกสัญญาเลยใช่ไหม เขาก็คิดว่าเขามาทำงานนั่นแหละมันคิดว่ามันมาทำงานมันไม่ได้คิดอะไรเชื่อเดียวดิ เด็กอ่ะมันคือเด็กถึงแม้มันจะบรรลุนิติภาวะแต่มันคือเด็กคนหนึ่งที่มันยังไม่รู้เรื่องรู้ราวหรอกมันเข้ามาในโซเชียลแล้วอยู่ดีๆข้ามวันมันก็ดังอ่ะเข้าใจป่ะ เด็กมันไม่ มันไม่ซื่อๆนะพี่ณวัฒน์ไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยหรอกใช่ ได้พี่ณวัฒน์เข้ามาเคลียร์ให้นะเขาให้ทำอะไรก็มันก็ต้องให้ทำแบบเพราะบอกว่าจ้างสองชั่วโมงสองหมื่นนะพี่ทำไงได้อ่ะมันก็ เกรงใจดิเอาแค่สองชั่วโมงพันหนึ่งเด็ก มันก็เกรงใจแล้ว เข้าใจป่ะเด็กมันไม่เคยมีมาก่อนนะพี่แต่พอวันหนึ่งอ่ะมันมีขึ้นมาเนี่ยมันก็คงนึกใจว่ามันคงต้องทำอะไรให้มันเต็มที่กับเงินที่เขาจ้าง ก็กลายเป็นแค่เด็กสองคนที่อยากจะทำให้ผู้ใหญ่เขารักอ่ะแค่นั้นแหละ ค่าตัวไลฟ์สี่หมื่นนะคะสองคนก็คนละสองหมื่นไง ก็เขาอยากมีรายได้ใช่ไม่อยากมีรายได้แหละไปบอกจอนนี่ให้ทำข่าวที่รัฐสภาเร็วพี่หนุ่มกรรชัยไปกับพี่ณวัฒน์นะแล้วพวกสมุนจะโดนไหมอ่าคือแบบนี้ก่อนพี่ ตอนเนี้ยต้องบอกก่อนนะว่าป๋าเบียร์กับแม่ตั๊กอะไรเนี่ยเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะพี่แต่มันแค่กำลังมีขบวนการของทางหน่วยงานราชการเข้าไปนะเข้าใจไหมแพรรี่เดียฉ่ำ <laughs> เด็กบ้านๆตามไม่ทันหรอกไม่ตามไม่ทันหรอก แต่ตัวเคี้ยวทุกตัวนะ นะเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันนะนะนะคุณคิดดอกแล้วของแถมนะขอบคุณแทนน้องด้วยนะครับนะไอ้เด็กพวกนี้ผมรักผมไม่ได้รู้สึกหรอกเขาเขาเป็นแบบนั้นจริงๆคือพี่ต้องเข้าใจก่อนนะก่อนที่เราจะตัดสินใครเราดูจากภาษากายในการปฏิบัติของเขาก่อนภาษากายไปไม่รู้เรื่องหรอกเด็กอะนะเขาคงบ้านๆอะก็คิดไม่ทันหรอกโอ้โหแต่ละคนแต่ละคนที่ณวัฒน์น่ะอีพี่ณวัฒน์พูดชื่อมาเนี่ยกูจะบอกให้เดินนี่นะมึงพื้นเนี่ยเป็นรอยนะมึงแม่งเป็นขูดยาวเลยเขี้ยวแม่งติดดินทั้งนั้นกูจะบอกให้ ไม่ธรรมดาทุกคนแต่ไม่พูดถึง นะเดี๋ยวเขาจะด่าผมเมื่อวานไลฟ์เอาแต่เรื่องเด็กกันฉ่ำเลยนะ เอาจริงนะเดี๋ยวเขาจะด่าผมเอาเจอแหวนในกะปิส่งคืนด้วยนะครับแม่ค้าทำตกค่ะ <laughs> คิดแล้วบอกว่าของแถมคิดตังค์หมดแหละนะเจนโอ้โหกูขำไวเดียมึงนี่แม่งสุดตีน <laughs> ถูสาธุ ติ๊กต็อกรักนะอย่าปิวฉันนะผมรักคุณ <laughs> มือซ้ายมือขวาของเขาจะไปด้วยกันไหมอ่า ถ้ามันมีเส้นทางการเงินไปถึง ก็ไม่น่ารอดนะแต่ผมไม่อยากพูดถึงบุคคลที่สามนะอย่างเช่นไม่ต้องอะไรมาก คนอื่นได้ซองแดงร้อยมั่งที่ผมดูในนี่นะ เอาอี้สวัสดีครับ นะผมดูในเฮ้ยพวกเราสวัสดีดีอี้แทนคุณหน่อยมาแล้วมาแล้วนี่คือฝ่ายวิชาการของทางแอดเวนเจอร์ของเรานี่คือผู้เชี่ยวชาญแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมจะบอกให้นะยึดทรัพย์ไหมถ้ามาไปถึงฟอกเงินก็น่าจะโดนนะครับนะแต่ถ้าเกิดโดนฉ้อโกงเขาก็น่าจะอายัดไว้ก่อนนะผมดูแล้วนะผมคิดว่าแบบนั้นนะนะฉะนั้นคือณตอนนี้พอหน่วยงานราชการเข้าไปไม่ว่าจะเป็น อ่าสคบเองจะเป็นกรมสรรพากรเองจะเป็นปปงเอง ผมมั่นใจเลย ไม่นานนะครับสบู่สามก้อนสองร้อยแปดสิบได้ซองแดงหนึ่งร้อยแม่โบเป็นเรื่องปกติสบู่ก้อนก้อนหนึ่งไม่กี่ตังค์แล้วกันนะเขาตีเวทไปแล้วว่าสามก้อนกำไรร้อยหนึ่งกูเอาแต่กูขายสองร้อยแปดสิบแล้วกูให้ร้อยหนึ่งก็คืออะไร เป็นการทำโฆษณาชวนเชื่อว่าคุณได้ร้อยหนึ่งจริงแปลว่าอุ้ยกำไรจังเลยอะสบู่ตกแค่ก้อนละหกสิบบาทมาเป็นวิธีพี่ต้องรีเทิร์นมาดิครับมาเป็นวิธีในการทำการตลาดพี่ว่ากันไม่ได้อันนั้นนะเอาจริงนะอันนี้ว่ากันไม่ได้นะเว้ยนะอาหารเสริมเขาก็ขายดีคือจริงๆแล้วอะในการขายดีของเขาเราว่าไม่ได้เพราะเขาสร้างฐาน นะแฟนคลับของเขามาหลายปีนะเว้ยคือณวันนี้อาหารเสริมใครกินดีไม่ดีเราไม่รู้เพราะบางคนก็กินได้ผลบางคนก็กินไม่ได้ผลไง อันนี้คือเรื่องจริงคุณต้องเข้าใจความเป็นจริงก่อนนะครับฉะนั้นทำคำเข้าใจได้ว่าซองแดงที่เขาใส่ในกล่องให้พวกคุณไปนั้นเขาไม่ได้ขาดทุนครับแต่เขาได้อะไรรู้ป่ะ เขาได้หัวใจคุณไปแล้ว พัสดุไม่มีปลายทางตีกลับได้ไงอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งนะเขาอาจจะเป็นบริษัทเดียวในโลกนี้ที่ไม่มีเก็บปลายทางแต่มีพัสดุตีคืนแล้วแต่ละพัสดุเป็นพัสดุที่มีค่าซะด้วยแปลกและแปลกมากซื้อคูต้ามาค่ะสามสี่ห้าได้ซองหนึ่งร้อยเฮ้เห็นไหม วลีของมดดำยังไงใช้ได้ทุกสถานการณ์มีเรื่องกับใครก็ได้แต่อย่ามีเรื่องกับหนุ่มกรรชัยใช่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  น่ากลัวมาก กูกูคนหนึ่งอ่ะถ้ากูต้องมีเรื่องกับพี่หนุ่มนะกูจะว่ายน้ำข้ามบ้านเนี่ยเนี่ยจริงๆกูจะว่ายน้ำข้ามบ้านกูเลยนะข้ามไปเสร็จพี่หนุ่มกูไม่ออกโหนกระแสกูจะว่ายน้ำข้ามไปนู่นเลย กรมราชทัณฑ์จ้า กูไม่ไปรายการโหนกระแสหรอกเสียค่าน้ำมันกูว่ายน้ำข้ามไปติดคุกเลยดีกว่า นะครับ นะเมื่อวานศาลยกฟ้องถามอี้ได้เลยว่าสถานที่ที่จะอยู่ใหม่น่าจะเป็นฝั่งตรงข้ามบ้านคุณเดียนะคะกูบอกเลยนะคะมีหลายห้องด้วยนะห้องคุณพ่อคุณแม่คุณลูกหรือเปล่าคุณลูกไม่โดนคุณพ่อคุณแม่คุณหมอคุณน้องหมอแอดมินทั้งหลายมึงเตรียมตัวฝั่งตรงข้าม เขาล้างรอไว้แล้วนะครับเขาล้างรอไว้แล้วนะ อย่าคิดนะ ว่ามีเรื่องทองเข้ามาแล้วกูจะแบบไม่โฟกัสเชื่อมจิตไม่มีทางหรอกกูจะบอกให้กูเนี่ยโฟกัสเหมือนม้าเลยม้าแข่งอะเปิดตามาก็เนี่ยเชื่อมจิตอย่าอย่าประมาทเข้าใจไหม ฉะนั้นคือกำลังจะบอกว่านะวันนี้เรื่องราวตลอดจนมาถึง อี พี ที่สี่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา การที่มาถึง อี พี ที่สี่ได้โดยที่จำนวนคนดูไม่ตกแถมเพิ่มขึ้นแปลว่าเขาต้องการและผมก็เชื่อว่าในหกแสนกว่าคนที่ดูโหนกระแสวันนี้ อาจจะมีผู้เสียหายที่คิดว่าจะไม่เอาเรื่องกลับมาเอาเรื่อง เชื่อผมเด็ก เคนโดเนี่ยที่วันนี้ไปที่ปอทเนี่ย นี่ก็น่ากลัวนะคนนี้ชัดเจนนะ คนนี้แหละที่ทำเมจิกสกรีนเนี่ยเกือบตายมาแล้ว นะฟอเรสก็เคนโดนะ วันนี้มาเรื่องทองอยู่นะ มัน พี่เด็กเคยเล่นละครโลกทั้งใบหรือเปล่าครับเคยเล่นโลกทั้งใบที่เป็นละครนะเคยครับนะไปรับเชิญเขานะกำไรทุกดอกแล้วบอกแม่คือจริงๆผมก็ไม่อยากพูดคำว่าแม่ตั๊กนะหรือป๋าเบียร์นะเพราะแม่ก็ไม่ใช่พ่อใช่แม่ผมหรอกนะแต่ผมพูดเพราะว่าเขา ถ้าเกิดผมพูดเบียร์กับตั๊กมันก็เดี๋ยวอาจจะไม่เข้าใจผมพูดถึงใครก็เลยต้องพูดแบบนี้ใช่ไหมผมฟุกเองเฮ้ยจริงเหรอฟุกหวัดดี ผมไม่เล่นกับมัน <laughs> ไอ้โลกทั้งใบให้นายคนเดียวตอนเป็นละครเนี่ยผมเล่นกับฟุกนะ นะ นะขอบคุณมากเฮ้ย love love พี่เดียเปิดร้านอาหารมากินได้ที่บางศรีเมืองห้าเก้านะพี่หนุ่มพูดถึงแบ็คน้องว่าแบ็คสะดุ้งเอาสะดุ้งแล้วครับตอนนี้อาจจะโทรไม่ติดนะครับ คดีแบบนี้ผู้เสียหายเป็นพันๆคนแบบนี้ผมว่าแบ็คก็คงไม่ไหวนะครับดีใจพี่ดีใจดีใจฟุก thank you เลยเฮ้ยเดี๋ยวทักมาที่ข้อความเดี๋ยวแลกไลน์กันนะเข้าใจป่ะคือฉะนั้นนะวันนี้กระแสแบบนี้มันเป็นกระแสที่แค่จะจะมาเตือน นะครับสำหรับคนที่จะซื้อของออนไลน์การซื้อของออนไลน์ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว นะแต่เอาที่มันชัดเจนแล้วผมก็เชื่อว่าคดีคดีนี้ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนเริ่มตระหนักถึงเรื่องของคุณสมบัติเรื่องของราคาแล้วก็น้ำหนักแต่ผมเชื่อว่ายังมีขายอยู่แต่เขาจะชัดเจนขึ้นเว้ยเชื่อผมนะ